สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับในช่วงเวลาเย็นๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับเข้าสู่เดือนใหม่นะครับเดือนธันวาคมนะครับ ไฮไลท์เนี่ยมันจะไปตกอยู่วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับเพราะว่าบางดิวเนี่ย ได้ติดต่อ เซ็นสัญญาล่วงหน้า แต่วันนี้นะครับยังไม่มีคำว่าการเซ็นสัญญาล่วงหน้าแบบ Official นะครับหลายๆสโมสร กำลังเสริมทัพแบบหนักหน่วงนะครับโดยเฉพาะอาร์เซนอล อาร์เซนอลเนี่ยนะครับมองไปที่กองหน้านะครับ รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและเชลซี ต่างก็ต้องการกองหลังและกองหน้าบางรายที่จะมาเติมเต็มนะครับ เรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับอย่างดีลของนิโก้วิลเลียมเนี่ยนะครับที่กำลังจะหมดสัญญาเนี่ย เขาจะเซ็นกับลิเวอร์พูลไหม อัปเดตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้ารายการก่อน เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวการย้ายทีมกันในช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับวันนี้ผม เริ่มต้นจากเรื่องราวของวิลฟิสนะครับ วิลฟิสนะครับเป็นนักเตะดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ปล่อยตัวให้สโมสรฮิเบอร์เนียนยืมตัวไปนะครับ ทีนี้วิลฟิสเองนะครับเป็นนักเตะเล่นตำแหน่งกองหลัง การเล่นให้กับฮิเบอร์เนียนสุดยอด ใช้คำว่าสุดยอดเลยครับเพราะว่าสโมสรฮิเบอร์เนียน ขอเซ็นสัญญาถาวรกับเขานะครับวิลฟิสนะครับได้รับคำชื่นชมอย่างสูงในการไปเล่นที่สกอตนะครับสกอตแลนด์นะครับและที่สำคัญก็คือการที่ฮิเบอร์เนียนจะขอเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้นะครับ ผู้จัดการทีมนะครับที่ชื่อว่านิกมอนโกโมรีนะครับได้ขอเซ็นสัญญากับวิลฟิสนะครับเพราะว่าเด็กคนนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับเขาประทับใจมากสำหรับ การเล่นการยืมตัวมาเนี่ย และเขาต้องการที่จะเก็บกองหลังรายนี้ไว้กับทีมถาวรนะครับ นิกมอนโกเมรีกล่าวว่าถ้าเลือกได้ เราควรเซ็นสัญญาถาวรกับเขา เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีนะครับเติบโตขึ้นทุกสัปดาห์ อายุเป็นเพียงตัวเลขของเขานะครับแต่ความเป็นมืออาชีพยอดเยี่ยม นะครับ ดูจากการฝึกซ้อมของเขาทุกวันความทุ่มเท แน่นอนครับอนาคตที่ยิ่งใหญ่รออยู่นะครับวุฒิภาวะของดาวรุ่งแต่ละคนจะแตกต่างกันนะครับ ก็ฮิเบอร์เนียนอยาก เซ็นสัญญาถาวรนะครับก็อยู่ที่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับว่าจะโอเคหรือเปล่ารอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของการเสริมทัพนะครับจิเรมี่ฟิมปงนะครับตกเป็นข่าวอย่างหนักกับอาร์เซนอลแล้วนะครับสถานการณ์ของฟิมปงเนี่ย ไม่แน่แล้วนะครับสำหรับการที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทีมใดก็ตามนะครับ สโมสรอาร์เซนอลนะครับพร้อมที่จะฉีกสัญญาฟิมปงนะครับสามสิบสี่ล้านปอนด์คือถ้าเกิดนับกันถอยหลังเมื่อวานก่อนนะครับ ในรายงานของฟลอเรียนเพชเทนเบิร์กเนี่ยผมได้พูดถึงรายละเอียดของฟิมปงไปแล้วว่า ฟิมปงเนี่ยนะครับได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานานแล้วและมันก็ถึงเวลาที่เอริก เทนฮากจะต้องเซ็นสัญญากับแบ็คขวาคนนี้นะครับในขณะที่อาร์เซนอลนะครับกำลังจะต่อสัญญาเบนไวท์และโทมิยาสึแต่เขาก็ต้องการแบ็คขวาเพิ่มเติมอีกกันเนื่องจากยูเลียนทิมเบอร์เจ็บ ทีนี้ฟิมปงเนี่ยนะครับก็กลายเป็นการแข่งขันที่หนักหน่วงแน่นอนนะครับ ทีนี้ในการสัมภาษณ์ของ Evening Standard เนี่ยนะครับในเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยนะครับคืออย่างนี้ฟิมปงเนี่ยนะครับจะเป็นแรงสนับสนุนของบุคโยซาก้าชั้นยอด เขามองเกมอย่างนี้เลย ฟิมปงเนี่ยนะครับจะช่วยให้พื้นที่เล็กๆเนี่ยในจังหวะสุดท้ายเนี่ยของอาร์เซนอลอันตรายมากขึ้น นะครับก็อันนี้ต้องรอดูกันนะครับว่า อาร์เซนอลจะยื่นสี่สิบล้านอ่าประมาณเท่าไหร่นะตัวเลขเมื่อกี้ผมจำตัวเลขไม่ได้ละ ตัวเลขประมาณสี่สิบล้านยูโรเออเนี่ยแหละประมาณสามสิบสี่ล้านปอนด์รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของโจดอนซานโชและดอนนี่ฟันเดเบกนะครับรายงานล่าสุดนะครับได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าสถานการณ์โจดอนซานโชในตอนนี้นะครับหลังจากที่สโมสรยูเวนตุสครับเปิดการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ปรากฏว่า ตอนนี้ทั้งซานโชและดอนนี่ฟันเดเบกนะครับน่าจะลงเอยกับสโมสรใหม่คือยูเวนตุสนะครับ คืออันดับแรกเลยเนี่ยซานโชไม่ขอโทษนะครับส่วนดอนนี่ฟันเดเบกเองนะครับคือคือตอนนี้นะครับแมนยูเองเนี่ยนะครับก็คงจะตกลงขายถาวรซานโชน่าจะอยู่ที่ตัวเลขที่จะต้องตกลงกันได้ผมไม่พูดตัวเลขนะเพราะว่า อันดับแรกเลยสองสโมสรนี้จะทำธุรกิจกันในการยืมตัวก่อน แต่ในการยืมตัวครั้งนี้จะมีเงื่อนไขผูกพัน เซ็นสัญญาถาวรได้นะครับ ส่วนดอนนี่ฟันเดเบกนะครับก็คาดการณ์กันว่าจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับน่าจะคาดน่าจะค่าตัวประมาณสามสิบล้านปอนด์ดอนนี่ฟันเดเบกนะครับฤดูกาลนี้เป็นแค่ตัวสำรองนะครับก็ ประเด็นสำคัญเนี่ย ตัวของดอนนี่นะครับ ไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมแน่นอน ส่วนคนอื่นๆนะครับอย่างราอาราเฟลวารานนะครับแล้วก็แฮนรี่แม็กควายจอห์นนี่อีแวนเนี่ยนะครับก็ รอดูเหตุการณ์ถัดไปนะครับแต่ตอนนี้นะ ซานโชกับดอนนี่น่าจะลงเอยกับยูเวนตุสในรูปแบบการยืมตัวพ่วงการเซ็นขาดนะครับถ้าไม่เซ็นขาดไม่ให้ไปประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของลูคัส ปาเกต้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเริ่มแล้วนะครับสำหรับการเจรจากับลูคัส ปาเกต้านะครับกองกลางของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ย คนนี้เก่งมากต้องยอมรับเลยว่าลูคัส ปาเกต้านี่นะครับ ทีมชาติบราซิล นักเตะคนนี้อายุยี่สิบหกปี สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรหนักแปดสิบสอง อา เจ็ดสิบสองกิโลกรัม นักเตะรายนี้นะครับเป๊ป กาดิโอล่านะครับสนใจมานานแล้วนะครับและที่สำคัญก็คือเขากำลังจะขายคาร์วินฟิลิปนะครับลูคัส ปาเกต้านะครับจะมาแทนตำแหน่งนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในสื่อต่างประเทศก็บอกว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับได้บรรลุข้อตกลงกับปาเกต้าในรายละเอียดส่วนตัวไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับในในรายงานจากฟุตบอล transfer นะ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็อาจจะเซ็นสัญญากับลูคัส ปาเกต้าได้ยากผมบอกเลยว่าเซ็นยากเพราะอะไรเพราะเขาไม่ขาย นี่คือประเด็นสำคัญในการเซ็นสัญญากับผู้เล่นนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับแมนซิตี้เองเนี่ยอาจจะหันไปเซ็นสัญญากับเซิร์กกานาบี้นะครับเซิร์กกานาบี้ก็ต้องรอดูเหตุการณ์เปลี่ยนนะครับเพราะว่าในสื่อต่างประเทศก็บอกว่า จริงๆแล้วนะครับลูคัส ปาเกต้าเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับซิตี้ แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีดีลของเซิร์ฟกานาบี้อีกคนนึงนะครับเซิร์ฟกานาบี้เนี่ยค่าเหนื่อย สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แมนเชสเตอร์ซิตี้จ่ายได้สบายๆนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเซิร์ฟกานาบี้เนี่ยยังเป็นตัวเลือกที่เป็นรองลูคัส ปาเกต้านะครับแมนซิตี้เนี่ยไม่แน่นะอาจจะทุ่มเงินเซ็นสัญญากับ บางคนใดคนหนึ่งต้องทุ่มเซ็นกับคนใดคนหนึ่ง รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวใหญ่อีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวของการเซ็นสัญญาระดับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านปอนด์นะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังจะซื้อนักเตะใหม่นะครับเขาคนนั้นก็คือราฟาเอล เรอัลนะครับ ราฟาเอล เรอัลเนี่ยนะครับได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับ เอ ซี มิลานก็จริงอยู่นะครับแต่เรอัลไม่มีความสุขนะครับ วันนี้ตามสถิติของ Who Scored นะครับเขาบอกว่าเรอัลมีสถิติการเล่นในฤดูกาลนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เต็ม สิบ นั่นก็หมายความว่าเขาไม่ได้เล่นโดดเด่นมาก แต่วันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังจะ เต็มใจยื่นข้อเสนอนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรหรือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านปอนด์ให้ เอ ซี มิลานขายราฟาเอล เรอัลให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และนี่อีกนี่จะกลายเป็นอีกหนึ่งความแตกต่างนะครับเรอัลเนี่ยนะครับจะสร้างความแตกต่างให้กับแมนซิตี้ได้หรือไม่นะครับเพราะในสื่อต่างประเทศเขาก็บอกกันว่า เป๊ป กาดิโอล่านะครับจะใช้ความสามารถของเรอัลนะครับที่สูงหกฟุต สองนิ้วนะครับในการโจมตีในฤดูกาลนี้นะครับนี่ขนาดได้โดกูแล้วนะยังจะเอาเรอัลอีกนะครับก็รอดูกันนะครับแมนซิตี้ทุ่มหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของราดูดากูชินนะครับไม่แปลกหรอกครับวันนี้นะฟังเอเย่น เอเย่นของรากูชินน่ะชื่อว่าฟอรินมาเนียนะครับเอเย่นของรากูชินชื่อว่าฟอรินมาเนีย เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับในพอสคาร์ดนะท่านลองฟังเลย เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะครับเมื่อวานเมื่อวานนี้นะครับ มีหลายสโมสร ต้องการเซ็นสัญญากับรากูชิน โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถามว่าจริงไหม เอเย่นตอบว่า ไม่จริง ยังไม่มีทีมใดเปิดการเจรจากับ เจนัว และได้คุยกับรากูชินเลย แต่อย่างไรก็ตาม สโมสรนะครับพยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะนะครับ ตอนนี้นะ เจนัวเนี่ยกำลังจะต่อสัญญากับนักเตะรายนี้ซึ่งฟอร์มดี ทีนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยมีเงินที่จะซื้อ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเอเย่นก็ยืนยันนะเขายังไม่ได้คุยกับผม เขายังไม่ได้มีคุยกับผมแต่รู้ว่าหลายสโมสรเนี่ยติดตามรากูชินอยู่ โดยเฉพาะนิวคาสเซิลด้วย นั่นก็หมายความว่านะครับการเจรจาเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นการย้ายทีมเกิดวันที่หนึ่ง มกราคมนี้ได้ นะครับและก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันค่าฉีกสัญญาของรากูชินเนี่ยอยู่ที่สามสิบล้านยูโรนะครับรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของมาร์คเกฮีนะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับ มาร์คเกฮีเนี่ยนะครับกองหลังของคริสตัลพาเลซวันนี้นะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่า สโมสรเชลซีนะครับกลายเป็นคู่แข่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ สโมสรเชลซีเชลซีเนี่ยนะครับเคยเป็นอดีตต้นสังกัดของมาร์คเกฮีจนกระทั่งเขาย้ายออกจากทีมไปนะครับ วันนี้ กลายเป็นสโมสรเชลซีนะครับกำลังพิจารณาในการเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีอีกรอบนึง ถ้าท่านเป็นมาร์คเกฮีเนี่ยท่านจะมาเชลซีไหม นี่คือประเด็นสำคัญนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะเชลซีอ่ะ สามารถเซ็นสัญญากับกองหลังคนอื่นได้ นะครับแล้วก็มีชื่อของดรากูชินอยู่ด้วยนะ แต่แต่เมื่อกี้ดรากูชินเนี่ยเป็นข่าวกับแมนยูนะครับแล้วก็นิวคาสเซิล เงื่อนไขในการปล่อยตัวนักเตะนะครับจะอยู่ที่สามสิบล้านยูโรนะครับดังนั้นนะครับ มาร์คเอาใหม่นะอันนั้นดรากูชินนะ แต่ถ้าเป็นมาร์คเกฮีนะครับจะต้องใช้เงินทั้งหมดหกสิบล้านปอนด์รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเรื่องราวของการย้ายทีมแบบสมบูรณ์แบบ อาร์เซนอลเนี่ยถ้าจะเซ็นสัญญากับกองหน้าที่สมบูรณ์แบบกว่ากาเบรียลเฮซุสท่านคิดว่าเขาต้องเซ็นสัญญากับใครระหว่างอีวานโทนี่กับวิกเตอร์โอเซมเฮนนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของการเซ็นสัญญากับนักเตะที่เก่งกว่าและสามารถเปลี่ยนแปลงทีมได้ มีการพูดถึงวิกเตอร์โอเซมเฮนกับอีวานโทนี่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับทั้งสองดีลนี้นะครับอาร์เซนอลต้องเซ็นคนใดคนหนึ่ง เพราะว่า ตัวของวิกเตอร์โอเซมเฮนนะครับมีค่าฉีกสัญญาที่แพงมาก ในขณะที่ตัวของอาอีวานโทนี่นะครับก็เป็นข่าวมาเป็นเดือนละ ก็จะมีค่าฉีกสัญญาพอตัวเช่นกันนะครับก็ตอนนี้นะเอาตรงๆเลยนะครับอีวานโทนี่เนี่ยนะครับได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรนะครับก็รอดูกันนะครับค่าตัวของอีวานโทนี่เนี่ยนะครับอาจจะถึงร้อยล้านยูโรก็ได้นะครับเพราะว่าความต้องการในการตลาดนะครับรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลกันนะครับผมนี่ก็เซอร์ไพรส์นะจริงๆแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ในสรุปข่าวดึกๆอ่ะ ข่าวเขาออกมาว่า นิวคาสเซิลต้องการลูคาคูจริงเหรอ ลูคาคูจะอายุสามสิบปีแล้ว แต่เรื่องนี้นะครับอยู่ในรายการ Talk Sport ด้วยนะ แล้วเขาก็มีการพูดถึงว่าตอนนี้นะครับลูคาคูเนี่ยต้องการแยกทางกับเชลซี และที่สำคัญก็คือลูคาคูเซ็นไม่แพงครับ น่าจะใช้เงินประมาณสามสิบแปดล้านยูโรนะครับหรือประมาณสามสิบสองล้านปอนด์โดยประมาณนะครับสามสิบแปดล้านยูโรนะ เนี่ยคือสามารถที่จะจ่ายได้เลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่า หลายๆทีมเนี่ยไม่ครับไม่กล้าลงทุนกับลูคาคูเพราะเสี่ยงเพราะเสี่ยงเลยนะเออเสี่ยงแล้วสนใจทำไม ในข่าวเนี่ยเขาบอกเลยว่านิวคาสเซิลเนี่ยนะครับน่าจะเป็นจุดหมายปลายทางของลูคาคูได้ดีที่สุดเพราะเขาได้รับการพิสูจน์ในเกมใหญ่มาแล้วนะครับนี่คือลูคาคูนะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของคาวิชาควารัสเคเรียนะครับ คาวิชาเนี่ยนะครับวันนี้คุณพ่อของคาวิชานะครับได้ออกมาพูดถึงสโมสรเรอัลมาดริดนะครับเอาง่ายๆนะเขาบอกว่าลูกชายของเขาเนี่ยนะครับต้องมนต์เสน่ห์ของเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็เชื่อว่าคาวิชาเนี่ยนะครับจะเลือกสโมสรเรอัลมาดริดเพียงทีมเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อต่างประเทศนะครับเขาบอกเลยว่าคาวิชาถูกตั้งค่าตัวไว้ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับนั่นก็หมายความว่าเรอัลมาดริดจะต้องใช้เงินหนึ่งร้อยล้านยูโรในการเซ็นสัญญากับคาวิชาคาวาสเคเรียนะครับทีนี้คุณพ่อบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณพ่อบอกว่าสำหรับคาวิชาแล้ว การได้เจอกับเรอัลมาดริดในในเกมที่เล่นเมื่อคืนเนี่ย เขาเนี่ยนะครับทุกคนในบ้านในครอบครัวเนี่ยเป็นแฟนของเรอัลมาดริด และเราก็ชอบแมตช์นี้เป็นพิเศษนะครับนั่นก็หมายความว่าคาวิชานะครับเคยเป็นข่าวกับเชลซีเนี่ยถ้ากันเลือกกันแบบจริงๆนะ ครอบครัวของคาวิชาก็คงที่จะให้เลือกเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็เป็นแฟนเรอัลมาดริดเกือบทั้งบ้านนะครับเอาง่ายๆนะก็ไม่น่าจะมีโอกาสเชลซีนะครับก็ไม่น่าจะมีโอกาสมาเชลซีรอดูกันต่อไปนะครับเหตุการณ์มันอาจจะพลิกผันก็ได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนิโก้วิลเลียมกันนะครับนิโก้วิลเลียมนะครับจริงๆแล้วค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์นะแต่วันนี้นะครับนิโก้วิลเลียมนะครับก็จะไม่สามารถเซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลได้นะครับเพราะอะไร นิโก้วิลเลียมนะครับยุตินะครับความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมนี้นะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยนะครับได้พูดคุยถึงสัญญาฉบับใหม่นะครับ ทีนี้ตัวของนิโก้วิลเลียมนะครับได้กล่าวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าผมมีความสุขนะครับกับแอตเลติกบิลบามากนะครับและที่แน่ๆนะครับเขาทำไปเจ็ดแอสซิสต์นะครับ ตัวของนักเตะเองนะครับก็ค่อนข้างมีความสุขนะครับกับทีมนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะในสื่อต่างประเทศก็บอกว่า จริงๆแล้วนะครับนิโก้วิลเลียมนะครับก็คงจะต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับก็ไม่น่ามีอะไรพลิกโผแล้วนะครับก็รอดูกันนะครับนิโก้วิลเลียมนะครับจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแอตเลติโกกับแอตเลติกบิลเบาแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของโทมิยาสึนะครับแล้วก็ตัวของเบนไวท์นะครับล่าสุดนะครับความเคลื่อนไหวนะครับสโมสรอาร์เซนอลนะครับกำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเบนไวท์นะครับ เบนไวท์เนี่ยสัญญาหมดในปี สองพันยี่สิบหก นะครับและวันนี้เบนไวท์อายุ ยี่สิบหก ปีต้องการให้มิเคลอาร์เตต้านะครับยืนยันนะครับด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่อให้เขานะครับมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมนะครับก็คาดการณ์กันว่านะครับจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับก็เดี๋ยวรอดูกันเพราะว่ามันต้องล่างก่อนไง ตอนนี้แหละครับอาร์เซนอลเองนะครับก็มีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับเรื่องดงเรื่องดีลเขาเยอะมากนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็น เรื่องราวของกาเบรียลมอสคาโดนะครับเรื่องราวพลิกผันมันขึ้นอยู่กับการเจรจาค่ำคืนนะมันเปลี่ยนได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของกาเบรียลมอสคาโดเนี่ยนะครับในสื่อต่างประเทศถ้าเกิดใครฟังผมมาตลอดนะ พลิกจากเชลซีแล้วไปอยู่กับปารีสเฉยเลยนะ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าตามรายงานจากสปอตเนี่ยนะครับเดโกเนี่ย เขาเจรจาเองต้องการให้เขาเนี่ยไปอยู่กับเขานี่คือตัวของอ่าตัวของมอสคาโดเนี่ย เดโกเจรจานะแต่ปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะอันนั้นได้ เพราะว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับกลายเป็นทีมเต็งแก่งขึ้นมาเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าค่าเหนื่อยเขานั่นแหละคือตัวแปรแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอองโตนี่มาเซียลกันนะครับล่าสุดนะครับก่อนที่จะขายออกไปเนี่ยนะครับตอนนี้ มาเซียลเนี่ยนะครับมีสัญญาบนหนึ่งปีก็จริงอยู่นะแต่ตอนนี้อยู่กับแมนยูมาเก้าฤดูกาลแล้ว วันนี้ค่าตัวของเขาเนี่ยครับตอนมาเนี่ยสามสิบหกล้านปอนด์ แต่ตอนอำลาแมนยูตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับยี่สิบสามประตูจากสี่สิบแปดนัดนะครับในทุกรายการ ที่สำคัญก็คือ นั่นคือเมื่อก่อนแต่วันนี้ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้มาเซียลเองนะครับหากเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับเซ็นสัญญาวันไหนในตลาดเดือนมกราคมนี้มาเซียลเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกยกเลิกสัญญาสัญญาได้และอาจจะถูกขายออกไปสองอย่างครับรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซามูเอล เอลริงจูเนียร์นะครับซามูเอล เอลริงจูเนียร์นะครับวันนี้นะครับอังเก้ปอสเตโคกูเนี่ย เดินหน้านะ เขาเดินหน้านะครับที่จะเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายคนใหม่นะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าซามูเอล เอลริงจูเนียร์นะครับถ้าสเปอร์จะซื้อจะสามารถซื้อได้ในราคาสิบแปดล้านยูโรนะครับหรือประมาณ สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับซามูเอล เอลริงจูเนียร์เนี่ยนะครับซื้อจากยูเวนตุสนะครับรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้เรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับกับ Foreign Verse ครับมีอัปเดตนะครับล่าสุดในช่วงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับตามรายงานจากฟุตบอลสามร้อยหกสิบห้านะครับ ตอนนี้เวิร์สถูกตั้งค่าตัวไว้ที่เก้าสิบห้าล้านปอนด์นะครับถือว่าหนักหน่วงมากสโมสรลิเวอร์พูลนะครับต้องการเซ็นสัญญากับ Foreign Verse นะครับซึ่งสัญญาจะหมดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และที่สำคัญก็คือ Foreign Verse นะครับการเล่นให้กับไอทีมในบุนเดสลีกาเนี่ยเขายิงไปยี่สิบเก้าประตูนะครับสามสิบแปดแอสซิสต์จากหนึ่งร้อยยี่สิบเกมโรเบอร์คูเซ่นเนี่ยนะครับ เป็นเพชรเป็นงามอยู่แล้วไม่ควรขายอันนี้เอาตรงๆนะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรายละเอียดนิดนึงนะ เรื่องราวของสเปอร์นะครับ มันเป็นเรื่องที่สเปอร์จะต้องฉีกสัญญาหนึ่งร้อยล้านยูโรครับ สโมสรสเปอร์นะครับ กำลังจะเซ็นสัญญากับอันโตนิโอซิบาให้ได้ อันโตนิโอซิบานะครับเป็นที่รู้กันนะครับมีเงื่อนไขการฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เขาเป็นกองหน้านะครับเขาเอาขอไปนะครับอันโตนิโอซิวาเนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโปรตุเกส เป็นเซนเตอร์แบ็กที่แมนยูสนใจมานานแต่วันนี้อังเก้ปอสเตโคกูนะครับก็ เปิดโอกาสนะครับในการฉีกสัญญา เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งรายนี้นะครับและนี่จะเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาที่ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับอันโตนิโอซิวากับโค้ชเก่งๆคนนี้นะครับแต่สเปอร์ต้องทุ่มถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรรอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับตลาดนักเตะล่าสุดนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมได้พูดถึงวิลฟิสก่อนนะครับวิลฟิสนะครับเป็นกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นในส่วนของดาวรุ่งนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ว่า สโมสรฮิเบอร์เนียนนะครับต้องการเซ็นสัญญากับวิลฟิสไปเลยนะครับโดยที่เด็กคนนี้นะครับเป็นนักเตะที่สโมสรนี่นะครับค่อนข้างโอเคมากนะครับน่าจะมีโอกาสที่จะไปอยู่กับสโมสรฮิเบอร์เนียนอย่างถาวรนะครับก็ผมก็ยืนยันตามสื่อไปแค่นั้นเองครับวิลฟิสมีโอกาสนะครับแต่ว่าขายขาดต้องคุยกันดีๆนะ ส่วนเรื่องราวของจิเรมี่ฟิมปงนะครับกลายเป็นสโมสรอาร์เซนอลมาแล้วนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยนะครับต้องการเซ็นสัญญากับฟิมปงในฐานะนักเตะที่จะมาช่วยบุคโยซาก้าอันนี้ก็ต้องรอดูเหตุการณ์ที่มันจะต้องพลิกอีกรอบละกันนะครับในรายงานจากเกาโชเมคาโต้เขาบอกเลยนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับสนใจมากๆสำหรับนักเตะรายนี้นะครับก็ต้องรอดูกันฟิมปงเก่งต้องยอมรับเลยนะครับ ส่วนเรื่องราวของเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของอ่าจอร์แดนซานโชนะครับซานโชตอนนี้นะครับเอาง่ายๆนะถ้าไม่มีออปชั่นซื้อขาดเขาไม่ให้ยืมและตอนนี้นะครับข้อตกลงของยูเวนตุสเนี่ยก็ดูเหมือนว่านะครับจะเสร็จแล้วนะครับใกล้เสร็จเต็มทีละ ก็คือดอนนี่ฟันเดเบกนะครับแล้วก็จอร์แดนซานโชสองคนจะไปอยู่กับสโมสรยูเวนตุสนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็ก็คงจะเป็นไปตามนั้นแหละนะครับ ส่วน เรื่องราวของเดี๋ยวขอยัดไล่นิดนึงนะครับราฟาเอลเดี๋ยวนะเอาลูคัสปาเกต้าก่อนเกือบลืม ลูคัสปาเกต้านะครับเป็นนักเตะทีมชาติบราซิลนะครับที่ตอนนี้แมนซิตี้เนี่ยต้องการตัวมากแต่อย่างไรก็ตามนะครับซิตี้มีอะไรต้องทำเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งกฎทางการเงินนะครับในขณะที่ลูคัสปาเกต้าเนี่ยนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าวนะครับแต่ว่าไม่มีใครชัดเท่ากับแมนซิตี้อีกแล้วนะครับลูคัสปาเกต้านี่มีโอกาสที่จะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยมากๆเลยนะครับแล้วก็ เรื่องราวของสักครู่นะครับเรื่องราวของราฟาเอลเรอัลอันนี้นะครับน่าสนใจสุดๆเลยเพราะว่าเรอัลกับแมนซิตี้เนี่ยนะครับสามารถเป็นไปได้นะเรอัลกับแมนซิตี้สามารถเป็นไปได้นะครับแล้วสถิติของเขาอะในฤดูกาลนี้นะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่คือโอกาสที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเซ็นสัญญากับราฟาเอลเรอัลนะครับก็ต้องรอดูเหตุการณ์กันต่อไปเนาะ แล้วก็เรื่องราวของ ดรากูชินนะครับราดูรากูชินเดี๋ยวนะผมพูดถึงเลอาเลยใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นดรากูชินนะครับเรื่องราวของดรากูชินเนี่ยนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหลายๆทีมสนใจมากๆนะครับและน่าจะเป็นดีลที่เอริกเทนฮากเนี่ยต้องการตัวมากๆนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ ดรากูชินแล้วใช่ไหมเรื่องราวของวิกเตอร์โอเซมเฮนอันเนี้ยนะครับเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจเลยว่า นักเตะรายนี้นะครับเป็นนักเตะที่จะสร้างความสมบูรณ์แบบให้กับสโมสรที่เซ็นนะครับในฐานะในโดยเฉพาะสโมสรอาร์เซนอลอันนี้อันนี้ต้องยอมรับเลยว่า อาร์เซนอลเนี่ยนะครับถ้าเกิดโอซิมเฮนไปอยู่จริงนะครับอาร์เซนอลโคตรน่ากลัวเลยนะครับก็อันนี้ก็ต้องรอดูเหตุการณ์ที่มันจะพลิกผันละกันนะครับส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมก็ยัดไล่นิดนึงนะโอ้โหวันนี้เรื่องราวมันเยอะนะครับก็ดากูชินเสร็จก็จะเป็นมาร์คเกฮีนะครับมาร์คเกฮีเนี่ยนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับทีมชาติอังกฤษ และเขาเนี่ยทำอะไรหลายอย่างได้มากๆนะครับแต่อะไรก็ตามนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่ามาร์คเกฮีกับเชลซีเนี่ยนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวของอ่าแป๊บนึงนะครับ ผมพยายามที่จะไล่รายละเอียดของข่าวให้มันแบบไม่ไม่ข้ามนะ เรื่องราวของโรเมลูลูคาคูนะครับต้นสังกัดเนี่ยนะครับเขาก็บอกไปแล้วเนาะว่า ต้องปล่อยออกไปนะครับลูคาคูเองนี่กลับมาก็คงไม่มีความสุขเหมือนกันนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนี้นะคือถ้าไม่ถ้าไม่ชอบอ่ะนะครับลูคาคูก็คงไม่ไปอ่ะนะครับถ้าชอบถึงจะไปเออก็ตรงประเด็นดีนะ ส่วนเรื่องราวของอ่าใครอีกเนี่ยนะครับนิโก้วิลเลียมใช่ไหมไอ้คาวิชาก่อนป่ะ อ่าลูคาคูแล้วเป็นคาวิชา อ่าคาวิชาคาวาสเตเคเรียนะครับวันนี้นะครับก็ โดดเด่นนะครับโดดเด่นในส่วนของการเล่นฟุตบอลอยู่แล้วแต่คุณพ่อเขาบอกว่าทีมเดียวที่คาวิชาจะไปก็คือสโมสรเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็ก็มีการกระซิบกับอ่าใครนะลูดิเกอร์ของเรอัลมาดริดด้วยนะในเกมล่าสุดนะครับเพราะว่าเขาเขาโดดเด่นมาก แล้วก็เรื่องราวของอ่าใครอีกนะ อ่าเรื่องราวของนิโก้วิลเลียมไปแล้วนะครับเรื่องราวของดาดากูชินไปแล้วเรื่องราวของ อ่าใครนะเรื่องราวของโอ้โหวันนี้วันนี้ข่าวเยอะนะครับเรื่องราวของอ่ามาซิยาลนะครับผมก็พูดไปหมดแล้วเนาะมาซิยาลเองเนี่ยนะครับมันต้องอยู่ที่โอกาสในการลงเล่นเยอะๆนะแต่พอเขาบาดเจ็บปุ๊บเกมนะครับก็เล่นไม่ได้ไงนะครับแต่อะไรก็ตามนะครับการยิงประตูของมาซิยาลในคลาสสิกนะผมรู้สึกอย่างนั้นได้นะครับดังนั้นการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีมีมาเซียลอยู่แล้วเนี่ยครับก็ต้องคิดดีๆนะว่าจะรักษาเขาไว้ยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมใครเนี่ยถึงถึงไอ อะไรนะ ถึงไอ มาซิยาลแล้วใช่ไหมโอเค แล้วก็เรื่องราวของ อ่าเดี๋ยวนะมาซิยาลอ๋อแป๊บนึงนะครับ เรื่องราวของ อ่านิโก้วิลเลียมเหรอนิโก้วิลเลียมผมพูดไปยังนิโก้วิลเลียมนะครับเขาก็จะต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับกับแอตเลติกบิลเบานะครับก็ไม่น่ามีอะไรพลิกโผนะ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูไอ้ข้อมูลแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ผมดันไปคลิกแล้วมันแบบ เปลี่ยนไปเลยอะนะครับไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวนะ เอ่อเรื่องราวของมาซิยาลเมื่อกี้ผมจบไปแล้วเนาะสรุปนะครับมาซิยาลนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องราวอื่นๆนะครับเรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปนะครับกับโมเมนตัมของทีมนะครับทีมกำลังไปได้ดีเลยนะครับแล้วมันก็จะมีพวกดีลของสเปอร์นะครับสโมสรสเปอร์นี่ต้องการเซ็นสัญญากับซามูเอล เอลริงจูเนียร์ซึ่งเคยเป็นข่าวนะประมาณ สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์อันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มเริ่มอะไรละเริ่มอนุมัติอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ฟอรินเวิร์ดกับลิเวอร์พูลนะครับต้องใช้เงินสูงถึง เก้าสิบห้า ล้านปอนด์นะครับก็วันนี้นะครับเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับผมทำให้หมดแล้วนะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ